การระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทย
请允许我再一次代表 MG 向卫生部表达我们的意愿，我们将会继续努力，为这次疫情的抗疫做出自己应有的贡献。
รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ MG ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ พร้อม 150 ดีลเลอร์ เพื่อหนึ่งภารกิจ ช่วยเหลือคนไทย Together for Better Thailand MG จะอยู่เคียงข้างคนไทยและพร้อมสนับสนุนการช่วยเหลือให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกัน MG ขอส่งต่อความห่วงใยจากใจ สู่คนไทยทุกคน